I'm all about money, you want this? I'm a new woman.
ยังวนเวียนและก็แวะวนอยู่กับเรื่องของ MTV นะคะ ถ้าได้เห็นคลิปนะก็จะพยายามนำมาเมาส์ค่ะ ก่อนอื่นพูดถึงงาน VMA นะคะ เป็นโมเมนต์เก็บตกคลิปนี้เปิดเผยออกมาล่าสุดเลยค่ะ เป็นโมเมนต์ของน้องลิซ่าทีมของน้องลิซ่าทั้งตอนที่งาน After Party และก็หลังจากที่ทำการแสดงเสร็จนั่นเองค่ะ ทุกคนต่างภาคภูมิใจ แล้วก็เชียร์ hype น้องลิซ่าหนักมากค่ะ น้องลิซ่าก็ถือแก้วดื่มน้ำสีเหลือง คือมากันครบเลยค่ะ เก่งมากๆเลยทุกคนปรบมือให้กับน้องลิซ่านะคะ และก็เป็นโมเมนต์ตอนที่เฉลิมฉลองกันที่งาน After Party นั่นเองนะ ลูกสาวคือเก่งมากๆเลย แล้วก็เต้นเย้ยวๆทุกคนต่างถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็เชียร์ hype น้องลิซ่าหนักมาก ทั้งแฟนคลับนะคะ แล้วก็คนที่ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าต่างภาคภูมิใจจ้า ก็เป็นโมเมนต์เก็บตกนำมาฝากค่ะ ต่อค่ะมาพูดถึงเรื่อง VMA กันต่อเลย โอเค พูดถึงเรื่องโชว์ของน้องลิซ่างาน VMA ค่ะ ก็ต้องใช้คำว่ามีทั้งคนที่วิพากษ์วิจารณ์ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ แต่ที่แน่ๆนะก็มีสื่อใหญ่ที่ออกมาเปิดประเด็นก่อนหน้านี้ใช่ไหมมีการจัดอันดับให้น้องลิซ่าอยู่ที่อันดับที่ 16 นะคะ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าถกเถียงกันหลายฝ่ายมากๆเลยค่ะว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในงานนะคะ แต่ว่านี่คือเป็นข้อมูลอีกหนึ่งด้านนะคะ ที่แอดนำมาฝากกันที่ท่านนี้มีการคอมเมนต์ตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องของ VMA Performance ของน้องลิซ่านี่แหละเดี๋ยวแอดพาเพื่อนๆมาฟังที่เขามีการคอมเมนต์เอาไว้ยาวมาก ซึ่งแม่ๆแฟนคลับก็มีการแชร์กันและก็นำมาเมาส์เพื่อว่าจะได้เห็นภาพกว้างขึ้นนะคะ พี่เขาบอกว่าไม่หรอกครับโชว์ลิซ่าเป็นโชว์เปิดและเป็นโชว์ที่หินสุดแล้วกับการเต้นในทางเดินเวทีแคบๆเลื่อนได้อีก น้องทำเป๊ะไม่มีตรงไหน dead air ผมดูโชว์ทั้งหมดก็ว่าโชว์ยากสุดเพราะองค์ประกอบที่ดึงดูดให้คนว้าวไม่มี มีแต่ตัวนักร้องเพียวๆ พออ่านความเห็นนักวิจารณ์ในวงการก็เห็นตรงกับผมคิดเลย ส่วนมาก 90% กว่าวงการเพลงยกย่องว่าลิซ่าดีมาก ประทับใจมากคนดูก็ joy มากๆ ในฮอจริง เพียงแต่บิลบอร์ดเองเขียนใช้ภาษาแรงไปหน่อยจริงๆ เขาแค่แอบหวังอะไรที่เวอร์วังเพราะติดความอลังของลิซ่าในคอนที่ผ่านมา มันครบจัดเต็มมาก แต่อย่างที่บอกน้องเป็นวงเปิดจะมาอลังเกินหน้านักร้องอื่นๆที่ตามมามันผิดคอนเซ็ปต์เพราะเมื่อก่อนซาบรีน่าก็เป็นนักร้องเปิดแบบลิซ่าในวันนี้ทั้งๆที่ซาบรีน่าร้องเพลงมา10 กว่าปีซาบรีน่าเพิ่งมีแสงเฉิดฉายปีนี้เองและอีกอย่างคนเขียนบิลบอร์ดที่จัดอันดับให้น้องคนนี้ผมมั่นใจว่าเขาดูในคลิป Official ของ MTV ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เสียงร้องลิซ่าหายแล้วก็ตัดภาพไม่ smooth แกเลยวิจารณ์ยับพอมาเห็นคลิปเดียวจากฮอจริงมันคนละเรื่องเลยเสียงลิซ่าชัดมากร้องสดและก็คน joy มากๆแกเลยมาจัดโหวตให้ลิซ่าใหม่เหมือนขอโทษไกลๆนั่นแหละแต่ผมไม่ติดใจคนเขียนนะเข้าใจอารมณ์แหละเพียงแต่มันอินจัดภาษาเลยดูแรงไปนิดครับเดี๋ยวรอดูงาน Global Citizen Festival ที่นิวยอร์กลิซ่าเป็น headline ร่วมกับโดจาแคทและโพสต์มาโลน 28 กันยายนนี้ผมว่าจะเต็มแน่นอนครับโอ้โห อันนี้คือเรื่องจริงมากๆเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าทาง MTV เนี่ยค่ะ หลายๆคนมองว่าทาง MTV ไปปรับลดเสียงหลังบ้านนู่นนี่นั่น ให้ได้ฟังเสียงสดของน้องลิซ่ามากขึ้น อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปฟังนี่ก็จะได้ยินการกระแทกไมค์นะ ตัวพอพานตัวทีอะไรแบบนี้ค่ะ เยอะมากขึ้นนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ระบบหลังบ้าน YouTube เนี่ยแอดไม่แน่ใจนะว่าเขามีการไปทำอย่างไร แต่ว่ามันสามารถเพิ่มเสียงเข้าไปใหม่ได้นะเพื่อนๆ คือมีการลบเสียงเก่าออกไป แล้วก็แทรกเสียงใหม่เข้ามาก็ได้ค่ะ MTV ก็คือกลัวลูกสาวดราม่าเหรอ ถ้าหากว่าในกรณีที่เขามาปรับหลังบ้านจริงๆนะคะ น่าจะได้รับเสียงวิจารณ์เลยค่ะ แต่ว่า MTV คงทนไม่ไหวนะคะ ถ้าจะให้น้องลิซ่าเจอดราม่าใช่ไหมก็น่าจะมาปรับลดค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเสียงของน้องชัดนอกจาก backing track อ้าวเผื่อใครที่ไม่เชื่อนะจ๊ะว่าลูกสาวร้องจริงนะ ก็จะพยายามนำคลิปที่ได้เจอหน้าไทม์ไลน์มาเมาส์แล้วกันนะคะเพื่อนๆเรียกได้ว่าในงานเนี่ยจากในนี้ก็จะเห็นว่าน้องลิซ่าร้องสดยิ่งกว่าปลาในตลาด ในงานนี้เขาสนุกกันมากๆนะคะ ถึงว่าคนในงานนี่ออกมา defend ให้น้องกันพูดไปอีกเยอะๆเลยนะคะ งาน MTV หลายวันแล้วนะเนี่ยมีการพูดถึงแบบว่าเอ็ดว่าน่าจะเป็นเดือนได้แหละจนกว่าจะ Global Citizen นะคะ พูดไปอีก 7 วัน 7 คืนเลยจ้า เหมือนตอนไป F1 น่ะเนาะ timing มันเป๊ะเกิน เดี๋ยวพยายามแนบคลิปแล้วก็พูดไปด้วยนะคะแม่ๆนี่คือเสียง vocal ของน้องลิซ่าค่ะ
Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, listen, can you teach me to make your own call? Make a wish, babe. What you wanna do? Deep down in these skills when you want to. It's up to me, I say hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. Fast life is an attitude. Put it on the put it down to the come through. Yes, yes, I can spin it. Yes, yes.
แล้วแอนมองว่าน้องเต้นขนาดนี้นะสะบัดขนาดนี้ performance จัดเต็มล็อกท่าปังๆเลย แต่ว่าเสียงยังคงนิ่งได้ขนาดนี้คือเกินคนเลยนะคะเนี่ย แล้วคุณจะเอาอย่างไรอีกคะคุณพี่แอนตี้
Baby, I'm a rock star.
ถ้าหากว่าให้มองไกลๆค่ะก็คงจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ว่าเฮ้ยเขาโดนแบบว่าคนในงานเนี่ยโดนบิวหรือเปล่าจากทีมงานว่าต้องสนุก enjoy โน่นนี่นั่นมีการบีบกันหรือเปล่าประมาณนี้นะแต่เอาอันนี้วัดดีกว่าเอสมองว่าเขาร้องตามได้นั่นเองนะคือทุกคนสนุกสนานค่ะแล้วก็ร้องตามได้นี่คือการยืนยันการันตีแล้วว่าต่อให้ทีมงานนะคะจะบีบว่าต้องสนุกสนานท่ามกลางขอบเวทีก็ตามนะคะแต่ถ้าร้องได้เมื่อไหร่แล้วก็แปลว่าคุณพี่ก็ต้องมีการแบบว่าฟังเพลงของน้องลิซ่ามาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ร้องได้ใช่ไหมคะแล้วก็มาเจองานจริงร้องได้เข้าไปอีกโอ้มันก็ต้องเข้าไปอยู่ในหัวจิตหัวใจนิดนึงนะเนาะ
It's an attitude, put it on the put it down to the come through. Yes, I can spin it. Yes, yes, no pretend. Baby, I'm a rock star.
Holy shit. Oh my god.
แล้วก็ก่อนหน้านี้แอนตี้เขาก็ออกมาบอกว่าแล้วทำไมมีการหยุดร้องหลาย part นะคะอันนี้เป็นปกติหรือเปล่าที่มันจะมี part ของเขานะคะที่จะหยุดแล้วก็ร้องบ้างตามเสียง backing track ที่จะขึ้นมาคล้ายๆกับทำเป็นเสียงคอรัสนะเพื่อนๆน้องลิซ่าก็มีหยุดร้องหยุดนะคะเป็นปกติค่ะแม่เรียน่าก็จัดแบบนี้มาแล้วร้องไปด้วยแล้วก็มีเสียงเป็นบาง part นะคะที่จะเป็นคอรัสมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เขาทำดนตรีแล้วเบรกแดนนะจ๊ะลูกสาวก็คือจ้าเต็มจ้าจ้าเต็มเรื่อยๆโยกๆนะคะมันมากเวทีลุกเป็นไฟขนาดนี้ก็สมศักดิ์ศรีบอสและลิซ่าที่สุดแล้วนะคะ
Baby, I'm a rock star.
ซึ่งตอนนี้ค่ะสำหรับเพลง New Woman และก็ Rockstar ของน้องลิซ่าสำหรับการไป perform ที่งาน VMA นะคะวันนี้วันที่ 17 กันยายน 67 ยอดก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะกำลังมุ่งสู่ 10 ล้านค่ะเพราะว่าแอดอัปเดตเนี่ยก็ 7 ล้านเกือบ 8 ล้านไปละและก็ความคิดเห็นก่อนหน้านี้ที่แอดนำมาเมาเนาะที่เขาก็บอกว่าคนเขียนบทความนะคะที่มีการให้น้องลิซ่าอยู่รั้งท้ายในการจัดอันดับและก็มาเขียนใหม่มีการให้เราไปโหวตกันคือคนเดียวกันนะพี่เขามองว่าแบบนี้แหละตอนแรกแอดว่าไม่ใช่คนเดียวกันนะคะแต่ว่าตอนแรกก็แบบมีอคติหรือเปล่าอย่างเงี้ยเลยคิดแบบนี้เลยค่ะแต่ว่าหลังจากที่ได้ฟังพี่เขาก็รู้สึกเอขึ้นมาเลยทีเดียวนะก็น่าจะมาแก้ตัวแก้มือเลยเนาะเพราะว่าค่อนข้างที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะเนี่ยเอาละค่ะก็เป็นเรื่องราว MTV กันอีกแล้วค่ะนำมาเมาส์
Debuting his new song, Nobody Knows, in 3.
Somebody call me, catch and kill. I'm selling diamonds, make them chase me for the thrill.
Oh my god! Wow. Oh my god.
Baby, I'm a rock star.
Holy shit!
Wanna rap, baby, la la. Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi.